สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับในทุกๆช่องทางนะครับ โดยเฉพาะนะช่องทาง YouTube นะอ่าโดยเฉพาะช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้พี่เจมส์นะครับ ขออนุญาตนะครับมานำเสนอรถหนึ่งคันนะ คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP สภาพใหม่ๆ กริบกริบชนศูนย์นะทุกคนนะครับ คันนี้ทำงานเพียงแค่ สองร้อย ชั่วโมงนะครับ สวยๆแหละคันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากคันนี้ ยางก็สวยๆนะคุณผู้ชมนะ ยางติดรถนะอย่างดีนะ ดันล็อกอย่างดีคุณผู้ชมนะครับ ดันล็อกอย่างดีอ่า ซีลซึงก็ยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะนะครับนะเหมือนเดิมรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ สี่สิบ แรงคันนี้เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบ สี่ จังหวะสวยๆ สวยนะคุณผู้ชมนะครับ ใหม่ชนศูนย์แล้วคุณผู้ชมนะครับ ทุนทุนประหยัดได้นะ แต่ถ้าจะไปออกรถใหม่นะคุณผู้ชมนะครับ ประหยัดได้เลยคันนี้อ่าสวยๆยางหน้ายางหลังยางดีสี่เส้นคุณผู้ชมอ่ามาดูยางหลังกันนะคุณผู้ชม อ่ายางหลังสวยๆนะครับยางหลังสวยๆอ่ามาดูกระทะกันนะครับโว้วรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบทุกคนนะครับนะเหมือนเดิมแหละมันไม่ได้แกะคันนี้นะคันนี้เดิมๆสวยๆนะครับสวยเดิมตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับแต่คันนี้มันเดิมมันมาตัวเปล่านะครับแต่พี่เจมส์ก็ใส่ออปชั่นเข้าไปให้นะครับใส่ออปชั่นเข้าไปใส่ใบมีดดันดินหน้าของใหม่เข้าไปให้คุณผู้ชมนะครับใช้งานยาวๆของใหม่นะคุณผู้ชมนะขึ้นขึ้นลงปืดปาดปืดปาดนะคุณผู้ชมนะครับแบรนด์นี้ทำดีเดี๋ยวพี่เจมส์จะพามาชมว่าทำไมพี่เจมส์บอกว่าแบรนด์นี้ทำดีนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับเคยใช้รถนะครับรุ่นเก่าๆนะครับอาจจะจะคุ้นชินกับปากใบดันโค้งๆแบบนี้คุณผู้ชม พี่เจมส์ว่ามันเก็บงานได้ดี ปากใบดันกว้างเก็บงานได้ดีนะอ่าโค้งโค้งแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ พวกเหล็กเหลือกพวกเนี้ยหนาใช้ได้คุณผู้ชม นี่ ทำงานได้ดีเลยแหละคุณผู้ชม นอกจากนี้เขายังนะครับเขายังเก็บรายละเอียดนะคุณผู้ชมนะแบรนด์นี้นะครับยังเก็บรายละเอียดนะ สายธงสายถักคุณผู้ชมนะครับเขามีที่ป้องกันนะ ป้องกันกิ่งไม้ป้องกันอะไรจะมาทิ่มสายนะคุณผู้ชมเนี่ยทำดีนะก็นะกันคายอย่างดีคุณผู้ชมแบรนด์นี้อ่าพี่เจมส์จัดให้ไปพร้อมรถนะคุณผู้ชมนะสวยๆแต่ตัวรถก็เดิมๆคุณผู้ชมนะครับเดิมๆที่พี่เจมส์พาไปชม อ่าตัวรถเดิมๆตัวนี้ฝั่งคนขับนะคุณผู้ชมนะเบาะเบอะก็คุณอ่าสภาพก็ยังดีคุณผู้ชมดีบอกว่าดีมากเลยแหละนะครับก็นุ่มๆนะครับใช้งานเวลานั่งทำงานนั่งอ่านานๆนะครับเบาะนุ่มเบาะแท้คูโบต้าเดี๋ยวมาชมชุดหลังกันนะครับอ่าชุดหลังก็เดิมๆคุณผู้ชมนะครับไม่ได้เก็บสีเก็บอะไรเขาบอกว่าคันนี้เดิมตั้งแต่หัวจรดเท้านะคุณผู้ชมนะก็มีร่องรอยการวางอุปกรณ์คุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องปกตินะรถมือสองมนต์เสน่ห์คุณผู้ชม พวกสีพวกอะไรเนี่ยก็ยังสวยโอ้สวยงามคุณผู้ชมทุนทุนรถใหม่ประหยัดได้คุณผู้ชมนะครับประหยัดกว่ารถใหม่ได้คุณผู้ชมก็จะออกรถใหม่ก็นี่แวะมาหาพี่เจมส์ก่อนคุณผู้ชมนะครับนะเป็นตัวเลือกนะคุณผู้ชมนะ save save ได้อย่างนั้นก็โอ้โห save ตังค์ในกระเป๋านี่หลักแสนนะคุณผู้ชมนะ save ตังค์ในกระเป๋าหลักแสนนะครับใครที่จะไปซื้อใครที่จะไปซื้อรถใหม่คุณผู้ชมนะครับมาชมด้านหลังกันนะครับนะด้านหลังสวยๆนะคุณผู้ชมนะรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดซีลข้างซ้ายข้างขวานะคุณผู้ชม นะ ฝาหงฝาไฮนะครับนะรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดอะไรต่างๆก็ยังเป็นเดิมแท้คูโบต้าหมดคุณคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นแขนกลางแขนโซ่ข้าง นะครับครบสมบูรณ์คุณผู้ชมเขาบอกว่าสมบูรณ์เลยนี่รอยมงรอยมาร์กคุณผู้ชมเนี่ยสมบูรณ์ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดคุณผู้ชมมาดูวิดีโอกันคุณผู้ชม ว้าว ยังไม่ได้ใช้งานนะคุณผู้ชมนะโอ้โห อิจฉาเหลือเกินใครจะเป็นเจ้าของคนถัดไปคุณผู้ชมนะเจ้าของเก่ายังไม่ได้ใช้งานเลยคุณผู้ชมนะมาดูซีนฝั่งนี้กันนะซีนฝั่งนี้กัน นะเดิมๆคุณผู้ชมนะครับเดิมๆเดิมตั้งแต่หัวจรดเท้าคุณผู้ชม ยางก็ดันหลอกอย่างดีนะอ่ายางอย่างดีนะคุณผู้ชม สวยๆเลยนะสวยๆเลยคุณผู้ชมนะ สวยๆงามๆนะมาดูท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์กันคุณผู้ชมเดิมหมดนะคุณผู้ชมนะท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์อ่าเดิมๆหมดนะครับชั่วโมงทำงานเพียงแค่สองร้อยชั่วโมงคันนี้มาดูซีลฝั่งนี้กันคุณผู้ชมนะซีลฝั่งนี้กันนะ สติ๊กสติ๊กเกอร์นะครับป้ายต่างๆนะเขาเจ้าของเก่าก็รักษารถดีคุณผู้ชมจอดรถในร่มพวกนี้เป็นกระดาษคุณผู้ชมนะครับจอดรถตากแดดพวกนี้ซีดไปหมดแล้วคุณผู้ชมนะสวยๆแหละคันนี้ สองร้อยชั่วโมง อ่าไอเจมขายจากบาทครับไอเจมนะครับนะไอเจมขายไม่แพงเขาบอกว่านะครับอุปกรณ์ครบๆนะครับหน้าหลังนะครับอ่ารถคันนี้ปีหกห้านะคุณผู้ชมนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใบดันกับผานพวนห้านะครับเห็นราคาแล้วก็ต้องร้องว้าวแหละคุณผู้ชมทุนทุนประหยัดได้คุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรพี่เจมย้ำอีกครั้งนะศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเดี๋ยวมาชมรถระยะไกลๆกันรอบๆนะคุณผู้ชม อ่ารอบๆเลยคุณผู้ชม สวยๆเลยคันนี้คุณผู้ชมนะ จัดองค์ทรงเครื่องให้นะครับอ่า สวยๆเลยคันนี้ราคาย่อมเยาวคุณผู้ชมราคาจับต้องได้ซื้อได้โดยไม่ต้องขอเงินเมียคุณผู้ชมนะครับพี่เจมส์ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใบดันกับผานพวนห้าคุณผู้ชมร้านจริงส่งจริงไม่จกตาคุณผู้ชมนะครับนะเบอร์โทรพี่เจมส์สามารถเพิ่มไลน์ได้นะศูนย์ แปด สามนะครับ ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับถูกอกถูกใจก็เหมือนเดิมคุณทักใต้คลิปได้หรือโทรมาหาพี่เจมส์โดยตรงเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะเบอร์โทรพี่เจมส์มีเบอร์เดียวในประเทศไทยนะคุณผู้ชม ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ขอบคุณมากครับ